เรียกว่าแถลงออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ โดยสื่อในสหรัฐทั้ง People และ USA Today ค่ะ ตีพิมพ์แถลงการของนักร้องหญิง Katy Perry แล้วก็นักแสดงชาย Orlando Bloom ว่าได้ตัดสินใจแยกทางกันค่ะ โดยบอกว่าได้ปรับความสัมพันธ์เหลือเพียงพ่อแม่ของลูกเท่านั้น โดยยังออกไปไหนมาไหนกับลูกสาวตามปกติ และบอกอีกว่าจะเน้นแค่เรื่องการเลี้ยงดูบุตรสาวให้ได้ความรักความมั่นคง และเคารพในตัวตนของกันและกันค่ะ ซึ่งแถลงการนี้ออกมา1สัปดาห์หลังปรากฏภาพของ Orlando Bloom ในฐานะหนุ่มโสดในงานแต่งของเจฟ เบโซส มหาเศรษฐีเจ้าของบริษัท Amazon ค่ะ Katy Perry และ Orlando Bloom เริ่มคบหาดูใจกันในปี 2016 นะคะ แล้วก็เคยประกาศแยกทางกันสั้นๆในปี 2017 ก่อนจะกลับมาคบกันใหม่และประกาศหมั้นในปี 2019 จนมีลูกสาวคนแรกก็คือน้องเดซี่โดฟบลูมในปี 2020 โดยที่ทั้งคู่ไม่เคยจัดงานแต่งงานกันค่ะ รายงานข่าวระบุว่าแม้ทั้งคู่จะดูมีชีวิตคู่ที่ดีตลอดหลายปี แต่ก็มีปัญหาเพราะว่าระยะหลังหน้าที่การงานไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นอัลบั้มล่าสุดของ Katy Perry ที่เสียงตอบรับไม่ดีนัก แม้จะสร้างกระแสด้วยการออกไปทัวร์อวกาศก็ตาม ก็โดนทัวร์ลงในโลกออนไลน์ค่ะ ส่วน Orlando Bloom ก็ไม่มีผลงานแสดงฮิตมานานหลายปี และเขาเนี่ยก็หวังจะคืนวงการด้วยการหวนไปรับบทเอลฟ์หนุ่มเลโกลัสอีกครั้ง ในภาพยนตร์ Lord of the Ring The Hunt for Gollum ซึ่งอยู่ระหว่างเตรียมถ่ายทำในปี 2026 รายงานข่าวระบุว่าความกดดันในหน้าที่การงานของทั้งคู่นี่แหละค่ะ คือสาเหตุให้เกิดการทะเลาะกันมาอย่างยาวนาน จนในที่สุดเมื่อรับแรงกดดันในชีวิตของอีกฝ่ายไม่ไหว จึงต้องประกาศแยกทางกันในที่สุดค่ะ